กอล์ฟหญิง แอล พี จี เอ ทัวร์กันบ้างครับ เมื่อวานนี้ไอมิยาซาโตะอดีตนักกอล์ฟหมายเลขหนึ่งของโลกชาวญี่ปุ่น ก็คว้าแชมป์เอเวียงที่ประเทศฝรั่งเศสไปครองครับ มาดูกอล์ฟหญิงกันบ้างครับ แอล พี จี เอ ทัวร์รายการเอเวียงมาสเตอร์ที่เมืองเอเวียงเลเบนประเทศฝรั่งเศส เมื่อวานนี้เป็นรอบสุดท้าย ปรากฏว่าไอมิยาซาโตะอดีตมือหนึ่งของโลกชาวญี่ปุ่นครับผู้นำสองสโตรกจากรอบที่ สาม ก็เก็บเพิ่มอีก สอง อันเดอร์ จากการทำ สี่ เบอร์ดี้แล้วก็ สอง โบกี้ รวม สี่ วันสกอร์ของมิยาซาโตะอยู่ที่ สิบห้า อันเดอร์พาร์ครับ เอาชนะอันดับ สอง อย่างสเตซี่ลูอิส สอง สโตรกทำให้มิยาซาโตะนั้นคว้าแชมป์เอเวียงมาสเตอร์เป็นสมัยที่ สอง ของตัวเองครับ ต่อจากปี สองพันเก้า ทำสถิติเทียบเท่าตำนานอย่างอานิก้าโซเรนสตัมและก็ลอร่าเดวิสอีกด้วยครับ โดยมิยาซาโตะก็รับเงินรางวัลจากเอเวียงมาสเตอร์ไปถึง สิบสี่ ล้านบาท และก็ยังอุทิศแชมป์รายการนี้ให้กับชาวญี่ปุ่นที่ประสบภัยพิบัติจากเหตุการณ์สึนามิด้วยครับ ขณะที่เจิ้งยานีโปรมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันจากไต้หวัน ก็สกอร์รวมอยู่ที่ เก้า อันเดอร์พาร์คว้าที่ สิบสอง ร่วม ส่วนแชมป์เก่ารายการนี้อย่างชินจีไยจากเกาหลีใต้ก็จบที่ สิบเจ็ด ร่วม ด้วยสกอร์ เจ็ด อันเดอร์พาร์ครับ